สวัสดีครับวันนี้เซลตั้มพามาชมรถเข้าใหม่นะฮะรถคันนี้แต่งเต็มมากๆเลยนะครับเป็นเจ้า Triumph Bobber นะปี 2017 นะครับ นี่นะครับคันนี้แต่งเป็นแสนเลยนะฮะ เป็นชุดล้อแต่งหน้าหลังโช้คหน้าแต่ง Öhlins นะครับมาพร้อมกับ ชุด ปั๊มบนแต่ง Brembo ซ้ายขวานะครับ พร้อมประกับไฟแต่งนะฮะคันนี้แต่งมาเพียบเลยมาดูกันก่อนครับชุดหน้าครับเป็นโช้คหน้า Öhlins นะฮะ ตัวนี้ยกล้อหน้าล้อหลังแล้วชุดเบรกมาใส่กันเลยนะฮะตัวนี้ นี่นะครับแต่งเพียบ ถูกใจใครก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้นะครับแต่งเป็นแสนนะฮะ ใครสนใจก็ติดต่อเซลตั้มนะครับ 063-565-3545 นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเปิดราคาไว้ที่ 399,000 บาทนะครับ นี่นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 8,500 นะฮะ โหลดเลย